สมรภูมิเขาค้อ สมรภูมิเขาค้อ เกิดขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2510 ถึง 2525 โดยเริ่มต้นจากผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้เข้ามายึดพื้นที่ในเขตเขาค้อเป็นฐานที่มั่น ทำการเผยแพร่ลัทธิคอมมิวนิสต์และทำสงครามกองโจร เพื่อปฏิวัติยึดอำนาจรัฐบาล โดยใช้กองกำลังติดอาวุธโจมตีฝ่ายทหารและเจ้าหน้าที่ของรัฐ จนเกิดการสู้รบกับกำลังทหารในพื้นที่เขาค้อหลายครั้งหลายครา รัฐบาลไทยได้พยายามใช้กำลังทหารเข้าปราบปรามเพื่อยึดพื้นที่คืนมา ได้เปิดยุทธการสำคัญเพื่อปราบปรามถึง 7 ครั้ง ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมาก มีผู้คนล้มตายกันร่วมหมื่นคน และต้องใช้เวลากว่า 14 ปี จึงสามารถยึดพื้นที่เขาค้อคืนมาได้ทั้งหมด ในปีพุทธศักราช 2508 ลัทธิคอมมิวนิสต์ในรูปแบบองค์กรที่เรียกว่าพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ได้ปักหลักเลือกพื้นที่รอยต่อ 3 จังหวัด บริเวณนี้มีเนื้อที่ราว 50 ตารางกิโลเมตร สถาปนาเป็นอาณาเขตของตน เริ่มแทรกซึมเข้าพื้นที่เขาค้อ หินร่องกล้า โดยขยายไปยังมวลชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากรัฐบาลและกลุ่มชนเผ่าต่างๆ เนื่องจากเขาค้อมีสภาพภูมิประเทศที่เป็นป่ารกทึบ สูงชัน ยากต่อการตรวจการทางอากาศและทางพื้นดิน นอกจากนี้ตามเทือกเขาต่างๆ ยังมีถ้ำอยู่มากมาย เหมาะสำหรับเป็นที่หลบซ่อนและสะสมอาวุธและเสบียงได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะบริเวณที่ราบลุ่มเชิงเขาค้อ เขาปู่ เขาย่า ยังเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูก พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยจึงเล็งเห็นว่าเป็นชัยภูมิที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการจะเข้ามาเผยแพร่ลัทธิคอมมิวนิสต์และทำสงครามกองโจรเพื่อปฏิวัติยึดอำนาจรัฐบาล เมื่อแรกเริ่มพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยได้อาศัยชนเผ่าม้งบางกลุ่มเป็นแกนนำในการขยายฐานโดยวิธีการโฆษณาชวนเชื่อและตอกย้ำการไม่ได้รับการดูแลและไม่ได้รับความเป็นธรรมจากรัฐบาล มีการประสานงานกับแกนนำนักศึกษาในเมืองที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมและต่อต้านการปกครองเผด็จการในสมัยนั้น พุทธศักราช 2511 พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยแข็งแกร่งขึ้น ดำเนินการจัดตั้งกำลังทหารหลักพร้อมทั้งโฆษณาชวนเชื่อ และชี้นำให้ชาวไทยภูเขาเข้าร่วมอุดมการณ์ มีการฝึกอาวุธและวางแผนยุทธศาสตร์อย่างเป็นระบบโดยการช่วยเหลือจากต่างชาติที่ปกครองโดยระบอบคอมมิวนิสต์เช่นเดียวกัน กระทั่งวันที่ 20 พฤศจิกายน 2511 ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์จำนวนหนึ่งนำโดยสหายพิชัยได้จัดกำลังเข้าโจมตีอาสาสมัครคุ้มครองหมู่บ้าน บ้านห้วยทรายเหนือ และได้ประกาศให้วันนั้นเป็นวันเสียงปืนแตก ทำให้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บเสียชีวิตหลายนาย และผู้ก่อการร้ายยังได้ยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ไปได้บางส่วน จากนั้นพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยได้โฆษณาชวนเชื่อชาวเขาเผ่าม้งว่า เจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐบาลไทยจะทำการแก้แค้นโดยการกวาดล้างและฆ่าชาวม้งทุกคน จึงเป็นเหตุให้ชาวเขาเหล่านี้เกิดความหวาดกลัว ต่างพากันอพยพเข้าร่วมเป็นสมัครพรรคพวกกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์กลุ่มเขาค้อเป็นจำนวนมาก พรรคคอมมิวนิสต์ยังคงส่งกำลังเข้าโจมตีฐานปฏิบัติการของฝ่ายรัฐบาลหลายครั้ง ทำให้มวลชนส่วนใหญ่เกรงกลัวอิทธิพลผู้ก่อการร้าย ประกอบกับการโฆษณาชวนเชื่อทำให้มวลชนอพยพเข้าไปอยู่ในป่ารวมเป็นสมัครพรรคพวกกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ข้อมูลที่เปิดเผยต่อมาระบุว่า งานโฆษณาชวนเชื่อทำให้มีชาวเขาราว 3,000 คนเข้าร่วมอุดมการณ์ทางการเมือง และจากนั้นพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยจึงได้สถาปนาอำนาจรัฐประชาชนขึ้นในเขตที่มั่นของตนเป็นแห่งแรกในประเทศไทย มีคณะกรรมการบริหารเรียกว่าคณะกรรมการรัฐ มีสภาผู้แทนประชาชนปฏิวัติ ประกอบด้วยสมาชิก 55 คนที่ได้รับเลือกจากราษฎร และทหารในเขตที่มั่น มีศาลประชาชนซึ่งประกอบด้วย ศาล ผู้พิพากษา และคณะกรรมการการกฎหมาย พื้นที่ตรงนี้ไม่ขอขึ้นกับการปกครองของรัฐไทย ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ตั้งฐานที่มั่นและหมู่บ้านในอิทธิพลกระจายอยู่ตามเทือกเขาต่างๆ รวมพื้นที่ฐานมั่นประมาณ 50 ตารางกิโลเมตร เมื่อผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์กลุ่มเขาค้อมีกำลังเข้มแข็งและแผ่อิทธิพลครอบคลุมชาวเขาประมาณ 3,000 คนเหล่านี้ไว้ได้ทั้งหมด วันที่ 25 ธันวาคม 2511 กองทัพภาคที่ 3 จัดตั้งกองบัญชาการผสม 394 ที่สนามบินอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เริ่มปฏิบัติการทางทหารอย่างต่อเนื่อง โดยเปิดยุทธการกวาดล้างที่สำคัญรวม 12 ครั้ง เช่น ยุทธการภูขี้เถ้า ยุทธการรามสูร ยุทธการผาเมืองเผด็จศึก 1-3 ยุทธการผาเมืองเกรียงไกร และอื่นๆอีกมากมาย ปีพุทธศักราช 2514 ถึง 2515 ได้เริ่มสร้างถนนแยกจากถนนพิษณุโลกหล่มสัก ตรงบริเวณกิโลเมตรที่ 100 บ้านแคมป์สน ไปยังบ้านเล่าลือ เหล่าทหารกล้าต้องเสียสละชีวิตไปเป็นจำนวนมาก พุทธศักราช 2518 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมกองรบพิเศษค่ายสฤษดิ์เสนา จังหวัดพิษณุโลก และทรงมีพระราชดำริให้ใช้แผนยุทธศาสตร์พัฒนาเพื่อยุติสถานการณ์สู้รบ โดยใช้พื้นที่ทั้งสองข้างเป็นประโยชน์กับราษฎรทั่วๆไป มิใช่เฉพาะทหารเท่านั้น กองทัพภาคที่ 3 จึงได้จัดหมู่บ้านยุทธศาสตร์พัฒนาขึ้น โดยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวนหนึ่ง เป็นทุนในการดำเนินงานครั้งแรก โดยตั้งเป็นกองอำนวยการโครงการพัฒนาลุ่มน้ำเข็ก โดยมีงานหลักในการก่อสร้างทางเป็นทางลาดยางสายทุ่งสมอเขาค้อตลอดสาย การฝึกราษฎรอาสาสมัคร การจัดสรรที่ดินที่ทำกินให้กับราษฎร การจัดหาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร และเรียกโครงการนี้ว่าโครงการพัฒนาลุ่มน้ำเข็ก วันที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2519 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จเยี่ยมค่ายสฤษดิ์เสนา อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก เพื่อส่งพระราชทานกำลังใจแก่ทหารของกองพันพิเศษและชุดปฏิบัติการ 312 ต่อมาในระหว่างที่ทรงพักผ่อนพระอิริยาบถ ณ เรือนรับรอง พลโทสมศักดิ์ปัญจมานนท์ แม่ทัพภาคที่ 3 ได้เข้าเฝ้าและกราบบังคมทูลเรื่องเครื่องบิน F-5A ตกขณะปฏิบัติการในพื้นที่เขาค้อ ก่อนที่ทั้งสองพระองค์จะเสด็จมาถึงค่าย ทั้งสองพระองค์ทรงใช้แผนที่ส่วนพระองค์และรับสั่งถามถึงสถานการณ์เพิ่มเติมในพื้นที่การรบด้วยความห่วงใย และทรงรับสั่งถึงเหตุการณ์ที่ต้องสูญเสียพันโทเจริญทองนิ่ม ผู้บังคับกองพันส่งทางอากาศเมื่อ 5 กุมภาพันธ์ 2519 ที่ผ่านมาในการปะทะกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์บนเขาค้อ หลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชดำริกับนายทหารที่เข้าเฝ้าเรื่องการปรับยุทธวิธีใหม่ในการทำงาน ทรงพระราชทานคำแนะนำในการนำราษฎรเข้าไปตั้งรกรากทำมาหากินในพื้นที่เขาค้อให้มั่นคง สร้างความเจริญเข้าไปทั่วบริเวณให้ชาวบ้านกินดีอยู่ดีและกลับมาร่วมพัฒนาชาติไทย การเปิดยุทธการเพื่อทำการต่อสู้ปราบปรามพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยและผู้ก่อการร้ายในพื้นที่เขาค้อของฝ่ายทหารรัฐบาลไทย ได้เปิดยุทธการ 7 ครั้งด้วยกัน 1. ยุทธการโพธิกนิตเมื่อปลายพุทธศักราช 2512 2. ยุทธการภูขวางกองการฝึกกองเรือยุทธการ 15 เมื่อพุทธศักราช 2515 3. การฝึกร่วม 16 กองการฝึกกองเรือยุทธการ 16 ครั้งที่ 1 เมื่อเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2515 4. การฝึกร่วม 16 กองการฝึกกองเรือยุทธการ 16 ครั้งที่ 2 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2516 5. ยุทธการผาเมืองเผด็จศึก2ครั้ง เมื่อเดือนมกราคมถึงเมษายน พุทธศักราช 2524 6. ยุทธการหักไพรี เมื่อพุทธศักราช 2525 และ 7. ยุทธการผาเมืองเกรียงไกร ต่อเนื่องมาจากยุทธการหักไพรี จนสามารถยึดพื้นที่ได้ทั้งหมด หลังจากนั้นเหตุการณ์ความไม่สงบจากพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยจึงได้ยุติลงโดยนโยบายการเมืองนำการทหารหรือนโยบาย 66/23 เพื่อเปิดโอกาสให้สมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์กลับเข้ามาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยโดยไม่ใช้ความรุนแรงมาแก้ไขความขัดแย้งความคิดทางการเมือง วันจันทร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2527 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีเปิดอนุสรณ์ผู้เสียสละเขาค้อ ซึ่งจัดสร้างขึ้นเพื่อสดุดีวีรกรรมของผู้ร่วมปฏิบัติการต่อสู้เพื่อเอาชัยชนะผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ในบริเวณพื้นที่รอยต่อ 3 จังหวัด คือ พิษณุโลก เลย และเพชรบูรณ์ ในช่วงเวลาระหว่างพุทธศักราช 2511 ถึง 2525 ที่ได้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก อนุสรณ์ผู้เสียสละเขาค้อ สร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมเป็นหินอ่อนทั้งหมด ขนาดและรูปทรงของอนุสรณ์สถานนี้มีความหมายที่สำคัญ คือ รูปสามเหลี่ยมหมายถึงการปฏิบัติการร่วมกันระหว่างพลเรือน ตำรวจ และทหาร ฐานกว้าง 11 เมตร หมายถึงพุทธศักราช 2511 อันเป็นปีที่เริ่มการปฏิบัติการรุนแรงของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ความสูงจากแท่นบูชาถึงยอด 24 เมตร หมายถึงปีพุทธศักราช 2524 ปีที่เปิดยุทธการครั้งใหญ่ ความสูงจากฐานถึงยอด 25 เมตร หมายถึงปีพุทธศักราช 2525 ปีที่สิ้นสุดการรบ ความกว้างฐานสามเหลี่ยมด้านละ 2.6 เมตร หมายถึงปีพุทธศักราช 2526 ซึ่งเป็นปีที่สร้างอนุสรณ์แห่งนี้ ปัจจุบันเขาค้อได้รับการพัฒนากลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดเพชรบูรณ์ มีจุดชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม โดยแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเขาค้อจำนวนนับล้านคน ทั้งนี้เพราะเขาค้อมีภูมิประเทศเป็นทะเลภูเขาสวยงามและมีอากาศเย็นทั้งปี โดยกิจกรรมท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมคือการเที่ยวชมทะเลหมอกในฤดูฝนและฤดูหนาว โดยน้ำพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ที่ทรงห่วงใยพสกนิกรทุกหมู่เหล่า รวมทั้งปัญหาความไม่สงบและคอมมิวนิสต์ที่เคยเกิดขึ้น ทำให้เขตพื้นที่สีแดงหลายแห่งกลายเป็นดินแดนอันแสนสงบสุขจบจนปัจจุบัน โดยพระปรีชาสามารถของพระองค์ ล้วนเป็นสิ่งที่ทุกคนพึงระลึกและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้